การเจตนาเจาะจงและเชิญชวน ให้ เอ่อ ใช้เวลาบ่โดนบ่นานนะครับพี่พี่น้องน้องก็ฟังให้จบนะครับจะเป็น ความรู้ดีๆนะครับที่พี่น้องหลายท่านหลายคน ลักษณะแบบใดเนี่ยที่มี โฆษณาแปะในช่องของพี่ๆน้องๆที่ยังบ่ทันได้ถูกรับเชิญ ตั้งค่าเครื่องมือนั่นแหละครับไปนำกันเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้อง จะถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือ ก่อนนะครับ แต่ว่าโฆษณาไปแปะ ส่วนมากครับ จะไปแปะอยู่คลิป เพราะท่านได้ถูกรับเชิญ ตั้งค่าเครื่องมือแล้วก็ด้วยจำนวน ผู้ติดตาม ยังบ่ถึง ห้าพัน คน แต่ว่าอาจจะยังบ่เข้าใจ นะครับอันนี้บ่เกี่ยวกับระบบ Facebook เอ ไอ เขานะครับ บ่เกี่ยวกันเลยครับก็คือ มี แต่ว่าบ่สามารถผ่านการสร้างรายได้ของระบบ Facebook เอ ไอ ได้ ด้วยการเจตนาเจาะจงและเชิญชวน ให้ เอ่อ เราต้องพัฒนาคลิป ลักษณะแบบนั้น ต่อไปนะครับให้ไปสังเกต เบิ่งว่ามีคลิปช่องของพี่น้องที่ยังบ่ถูกรับเชิญ ตั้งค่าเครื่องมือ นั่นก็แสดงว่า เอ่อ ในข้อกำหนดเขา เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มตั้งขึ้นมา บ่แม่นด้วยระบบได้ถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือ ก่อนนะครับ แต่ว่าโฆษณาไปแปะ ส่วนมากครับ จะไปแปะอยู่คลิป ไปแปะล่อ ไว้นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นช่องของ พี่ๆน้องๆที่ยังบ่ทันถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือ นั่นแหละครับเตรียม โฆษณาบ่แปะนั่นแหละครับก็คือ ความหมายในความแตกต่างที่เป็นจริงนะครับ ก็ ก็บอกเลยครับถ้าเนื้อเนื้อหาที่โดดเด่นเป็นสาระครับ นั่นแหละครับ เขาจะเอาโฆษณาไปแปะไว้แต่ว่าห้ามบ่ยาว ฟังนี่นะครับ การที่โฆษณาไปแปะ ไปอาจจะเป็นเป็นเสียค่าจ้าง ค่าจ้างค่าว่านให้ ทำให้การรับชมวิดีโอ หกหมื่น นาทีนี่ ถึงโดยเร็วไปนำกันเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้อง แล้วก็บาทที่นี่ครับ อันที่สองครับช่องที่ถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือสตรีมแล้ว ตั้งโดนตั้งหน้านะครับ โฆษณาบ่แปะเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มตั้งขึ้นมา บ่แม่นด้วยระบบยาว ฟังนี่นะครับ การที่โฆษณาไปแปะในอีก ลักษณะหนึ่งก็คือ ไอ้กลุ่มที่ตั้งเป็นทีม อย่าลืมนะครับ กลุ่มที่ตั้งเป็นทีมผมจะบอกเลยครับ Facebook เอ ไอ รับเชิญให้ตั้งนะครับก็คล้ายๆว่าอาจจะไปหากลุ่มเพื่อนที่สนิทสนมกัน เพื่อหวังที่จะปั้นยอดวิวเพราะท่านได้ถูกรับเชิญ ตั้งค่าเครื่องมือแล้วก็ด้วยจำนวน ผู้ติดตาม ยังบ่ถึง ห้าพัน คน แต่ว่าไปแปะล่อ ไว้นะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นช่องของ พี่ๆน้องๆที่ยังบ่ทันถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือ นั่นแหละครับเตรียม โฆษณาบ่แปะนั่นแหละครับก็คือ เอ่อ ความหมายในความแตกต่างที่เป็นจริงนะครับ ก็ทางหนึ่งอันนี้ก็คือบ่สามารถที่จะผ่านการสร้างรายได้ของระบบ Facebook เอ ไอ ไปได้เลยครับ นั่นก็แสดงว่า บ่ก็บอกเลยครับถ้าเนื้อเนื้อหาที่โดดเด่นเป็นสาระครับ นั่นแหละครับ เขาจะเอาโฆษณาไปแปะไว้แต่ว่าเราบ่บ่สามารถที่จะมีโฆษณาไปแปะ ได้เลยครับแล้วก็อย่าหวังคิดว่าจะผ่านการสร้างได้ของ Facebook ไปได้ ยอดวิวหรือว่าปั้นยอดในการรับชม วิดีโอออนเดมาน หกหมื่น นาทีมีนะครับ ไปเข้าไปหาเขาแล้วก็บาทที่นี่ครับ อันที่สองครับช่องที่ถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือสตรีมแล้ว ตั้งโดนตั้งนานนะครับ โฆษณาบ่แปะคือในความหมาย ช่องที่ยังบ่ทันถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือสตรีมมีโฆษณาไปแปะนั่นก็คือ เนื้อหาโดดเด่นโดนใจของ Facebook เอ ไอ เขาเขาเลยเอามาแปะไปล่อเฮา <coughs> นะครับ อันนั้นก็คือช่องที่ยังบ่ทันถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือนะครับ มีโฆษณาแปะ แล้วก็บาทที่นี่ครับ ช่องที่ยังคือในความหมาย ช่องที่ยังบ่ทันถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือสตรีมมีโฆษณาไปแปะนั่นก็คือ เนื้อหาโดดเด่นโดนใจของ Facebook เอ ไอ บ่สามารถที่จะมีโฆษณาไปแปะ ได้เลยครับแล้วก็อย่าหวังคิดว่าจะผ่านการสร้างได้ของ Facebook ไปได้ท่านได้สร้างรายได้ได้ก็ตามครับ แต่ว่าครับ คลิปลักษณะที่พี่น้องไปเห็นโฆษณาแปะในคลิปต่างๆที่เพื่อนๆเห็นในปรากฏใน คลิปของเฮาด้วยโฆษณานั่นแหละครับพี่ๆน้องๆต่างๆครับไป ปั้นยอดวิวโดยทางลัด นั่นแหละครับแล้วก็เพิ่มเวลาในการรับชมวิดีโอ อีกช่องพี่ๆน้องๆต่างๆครับไป ปั้นยอดวิวโดยทางลัด นั่นแหละครับแล้วก็เพิ่มเวลาในการรับชมวิดีโอ อีกช่องจริงเลยครับบางช่องแค่วันเดียวบางช่องแค่สองวัน บ่ได้มานานครับแล้วก็อีก ช่องลักษณะหนึ่งก็คือ อีกลักษณะหนึ่งก็คือ กลุ่มที่ตั้งเป็นทีม อย่าลืมนะครับกลุ่มที่ตั้งเป็นทีมผมจะบอกเลยครับ มีโฆษณาแปะ แล้วก็บาทที่นี่ครับ ช่องที่ยังจริงเลยครับบางช่องแค่วันเดียวบางช่องแค่สองวัน บ่ได้มานานครับแล้วก็อีก ช่องลักษณะหนึ่งก็คือ ช่องของพี่น้องที่ยังบ่ถูกรับเชิญ ตั้งค่าเครื่องมือ นั่นก็แสดงว่า ในข้อกำหนดเขา เบนโฆษณาในช่องตัวเองจนเกิดความท้อ ด้วยสาเหตุ และแต่ละคนก็เลยอาจจะยังสงสัยหรือว่าบ่ทันเข้าใจนี่แหละครับมีโฆษณาแปะ แล้วก็บาทที่นี่ครับ ช่องที่ยังช่องของพี่น้องที่ยังบ่ถูกรับเชิญ ตั้งค่าเครื่องมือ นั่นก็แสดงว่า ในข้อกำหนดเขา เหตุใดนะครับ สาเหตุหลักๆเลยครับ หนึ่งครับ มันมีอาจจะมีช่อง ผมจะบอกเลยครับอาจจะมีช่องรับปั่น ยอดวิวหรือว่าปั่นยอดในการรับชม วิดีโอออนเดมาน หกหมื่น นาทีมีนะครับ ไปเข้าไปหาเขา แต่ว่าบ่สามารถผ่านการสร้างรายได้ของระบบ Facebook เอ ไอ ได้ ด้วยการเจตนาเจาะจงและเชิญชวน ให้ ไปแปะล่อ ไว้นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นช่องของ พี่ๆน้องๆที่ยังบ่ทันถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือ นั่นแหละครับเหตุใดนะครับ สาเหตุหลักๆเลยครับ หนึ่งครับ มันมีอาจจะมีช่อง ผมจะบอกเลยครับอาจจะมีช่องรับปั่นคือในความหมาย ช่องที่ยังบ่ทันถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือสตรีมมีโฆษณาไปแปะนั่นก็คือ เนื้อหาโดดเด่นโดนใจของ Facebook คือในความหมาย ช่องที่ยังบ่ทันถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือสตรีมมีโฆษณาไปแปะนั่นก็คือ เนื้อหาโดดเด่นโดนใจของ Facebook เอ ไปอาจจะไปเป็นเสียค่าจ้าง ค่าจ้างค่าว่านให้ ทำให้การรับชมวิดีโอ หกหมื่น นาทีนี่ ถึงโดยเร็วแล้วก็บาทที่นี่ครับ อันที่สองครับช่องที่ถูกรับเชิญตั้งค่าเครื่องมือสตรีมแล้ว ตั้งโดนตั้งนานนะครับ โฆษณาบ่แปะ ก็มาฟัง สาระดีมีประโยชน์ ไปนำกันครับ ผมจะ พูดถึง ช่องที่ยังบ่เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มตั้งขึ้นมา บ่แม่นด้วยระบบ และท่านหลายคนก็คิดว่าเป็นนำระบบล้วน ระบบบ่ได้ล้วนนะครับ เข้าไปตรวจสอบคลิปแล้วเขาก็เลยบ่สามารถที่จะมีโฆษณาไปแปะ ได้เลยครับ แล้วก็อย่าหวังคิดว่าจะผ่านการสร้างได้ของ Facebook ไปได้ ไปนำกันเป็นกำลังใจให้ครับพี่น้อง นั่นแหละครับหวังที่จะเจตนา ชมวิดีโอแบบ บ่ถูกต้องนั่นแหละครับ ระบาดที่ช่องของพี่น้องที่ยังบ่ถูกรับเชิญ ตั้งค่าเครื่องมือ นั่นก็แสดงว่า ในข้อกำหนดเขา เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มตั้งขึ้นมา บ่แม่นด้วยระบบอย่างอีก ลักษณะหนึ่งก็คือ กลุ่มที่ตั้งเป็นทีม อย่าลืมนะครับกลุ่มที่ตั้งเป็นทีมผมจะบอกเลยครับ เหตุใดนะครับ สาเหตุหลักๆเลยครับ หนึ่งครับ มันมีอาจจะมีช่อง ผมจะบอกเลยครับอาจจะมีช่องรับปันช่องของพี่น้องที่ยังบ่ถูกรับเชิญ ตั้งค่าเครื่องมือ นั่นก็แสดงว่า